กราบเรียนคุณครูประจำวิชาที่เคารพและขอสวัสดีเพื่อนๆที่น่ารักทุกคน วันนี้พวกเราวง Skylab Ranger
เฮ้ย ไม่ใช่ Black Bean ครับผม
โอ้สงสัยเข้ามากันคนละวงกันนะครับก่อนอื่นต้องขอแนะนำตัวก่อนเลยนะครับสำหรับผม เอ่อชื่อเล่นครูโค้ดนะครับชื่อจริงไม่รู้ครับ
โค้ชครูครับ กับผมอ่านนท์ครับ โอเคครับ
ผมปอนะครับ
บอกตำแหน่งหน้าที่ว่าเล่นอะไรครับ
กีตาร์ครับผม
คาฮอนครับ
สำหรับวันนี้เราจะมา cover เพลงกลายเป็นรักของพี่แม็กกันนะครับเป็นไงก็ลองฟังดูครับ ลองฟังใจกับความหลัง เห็นรักพังไปกี่ครั้ง ไม่มีสิ่งใดส่งผ่าน ฉันรักใครไม่เป็นแล้ว แค่ต้องการเอาชนะ แต่แล้วก็เจอกับเธอ ก็เธอฉันดีกับฉัน ถึงที่ฉันไม่ต้องการต้องคอยพยายามฝืนใจ ที่กำลังจะยอมอ่อนแอและหาเธอ ผิดถูกอย่างไรไม่รู้รู้แค่ฉันรักเธอหมดใจ คิดร้ายมานานเท่าไรที่เคยตั้งใจ ไม่เหลือเลยที่เคยเกลียดก็เปลี่ยนเป็นรักเธอไม่รู้ตัวว่ามันหวั่นไหวมากไปถึงเมื่อไร ใจที่เคยเย็นชาก็อ่อนไหววันนี้หัวใจทั้งหมดคือเธอ เห็นฉันเห็นเธอร้ายฉันก็กลายเป็นเพลงพา ไม่รู้จะทำได้อย่างไร เห็นสายตาที่อ่อนหวานฉันก็กลายเป็นอ่อนไหว เปลี่ยนฉันให้เป็นอีกคน ก็เธอฉันดีกับฉัน ทั้งที่ฉันไม่ต้องการต้องคอยพยายามฝืนใจ ที่กำลังจะยอมอ่อนแอและหาเธอ ผิดถูกอย่างไรไม่รู้รู้แค่ฉันรักเธอหมดใจ คิดร้ายมานานเท่าไร สิ่งที่เคยตั้งใจ ไม่เหลือเลย ที่เคยเกลียดเปลี่ยนเป็นรักเธอไม่รู้ตัวว่ามันหวั่นไหวมากมายแต่เมื่อไร ที่เคยเย็นชาก็อ่อนไหววันนี้หัวใจจึงหมดคือเธอ ผิดถูกอย่างไรไม่รู้ รู้แค่ฉันรักเธอหมดใจ คิดอะไรมันนานเท่าไรที่เคยตั้งใจ ไม่เหลือเลย ที่เคยเกลียดเปลี่ยนเป็นรักเธอไม่รู้ตัวว่ามันหวั่นไหวมากมายแต่เมื่อไร แต่ที่เคยเย็นชาก็อ่อนไหว วันนี้หัวใจจะหมดคือเธอ No, no.
ขอขอบคุณสถานที่นะ
ขอขอบคุณครับ ขอขอบคุณสถานที่ Music House นะครับ
นี่ครับผม
ครับ Music House ปอนะครับ
มิวสิกครับ
ปอนะครับเป็นคนบริหารจัดการวันนี้เราได้เล่นฟรีสามชั่วโมงนะครับสามชั่วโมงนะครับบวกกับวันนี้เป็นห้าชั่วโมงครับตอนนี้หลังจากเรียนพิเศษฟิสิกส์แล้วนะครับเราเลิก